อีก2ตัวเลขที่น่าสนใจจากการจัดอันดับนวัตกรรม เที่ยวนี้นะครับอันแรกก็คือ การลงทุนของภาครัฐ เอกชน ในประเทศไทยเนี่ยนะครับภาคเอกชนเนี่ยลงทุนทางวิจัยและนวัตกรรมสูงมากนะครับ คิดเป็นสัดส่วนเนี่ย 80% นะครับภาครัฐเนี่ยลงทุน 20% นะครับ ซึ่งตัวเลขของภาครัฐสัดส่วนของภาครัฐนี่เราก็คงจะต้องปรับปรุงให้มัน เป็นสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดีใจที่ภาคธุรกิจของไทยเนี่ยได้ลงทุนวิจัยและนวัตกรรมไปสูงมากนะครับปีนี้เนี่ยสถิติที่ผมมีเนี่ยเรามีงบวิจัยและนวัตกรรมของประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ 120,000 ล้านบาท เป็นของภาครัฐ 30,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นของภาคเอกชนประมาณ 90,000 ล้านบาท 90,000 ล้านบาทนะครับ อันนี้มันก็ ชี้ให้เห็นนะครับว่าธุรกิจของเราเนี่ย จำนวนไม่น้อยนะครับ ได้ เดินทางมาจนถึงขั้นที่ต้องทำธุรกิจแบบที่ใช้วิจัยและนวัตกรรมแล้วนะครับ แล้วก็ ข้อที่2เนี่ยนะครับข้อที่2ที่น่าดีใจก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกในด้านการส่งออกสินค้า เชิงสร้างสรรค์นะครับสินค้า ที่มีทั้ง รูปแบบ และหรือเนื้อหานะครับที่เป็นอะไรที่เป็นเรื่องสร้างสรรค์นะครับเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับวิจัยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมที่รัฐได้ลงทุนไปไม่น้อยเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ยบัดนี้เนี่ยผลมันออกมาถึงธุรกิจแล้วนะครับ และถ้าให้ผมพูด ให้เป็นรูปธรรม เป็นตัวอย่างเนี่ยก็มีหลายตัวอย่างที่จะชี้ในสิ่งที่ผมได้พูดมาก็คือ การทำชุด PPE นะครับที่ใช้ ใน ตอนที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ย เราเคยซื้อจากนอกชุดละเป็นหมื่นแล้วก็ใส่ได้ครั้งเดียวแล้วก็ต้องทิ้ง แต่ว่าผลงาน เราในช่วงที่เกิดวิกฤตทำขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเรา ทำที่ต้นทุนแค่750 บาทและก็ยังสามารถซักใช้ใหม่ได้ถึง50 ครั้งนะครับในเวลานี้ก็ทำออกจำหน่ายแล้วแล้วก็จำหน่ายไม่เฉพาะในประเทศแต่จำหน่ายออกนอกประเทศด้วยวันนี้ก็ เป็นการมอบรางวัลนะครับให้แก่ สตาร์ทอัพนะครับ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Innovation for Crisis ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกท่านผอ.
Startup of the Year ครับ
ฮะ
เป็นการให้รางวัลPrime Minister Award สำหรับ
เออ
Startup Ecosystem ประจำปี แต่ปีนี้พิเศษก็คือว่ามีรางวัลที่เกี่ยวข้องกับโควิด
อ่าฮะ
-19 ด้วยครับ
เออแล้วถ้วยรางวัลนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนมอบให้เรา
ครับผมว่าทั้งสองหน่วยงานคุยกันนานแล้วนะครับ นานแล้ว แล้วก็ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะเลย เพราะว่า Travel Tech แล้วก็เรื่องของตัว MICE รวมทั้งธุรกิจโรงแรมเนี่ย คงต้องใช้นวัตกรรมในรูปแบบใหม่ที่ว่าเราจะต้องตอบสนองเรื่อง New Normal ดังนั้นในส่วนของสถาบันการศึกษานะครับ แล้วก็ในส่วนที่ NIA เราดูแลเรื่องของตัวการพัฒนานวัตกรรมในรายสาขาเนี่ยมันก็เหมาะเจาะกันเพราะว่า บุคลากรรุ่นใหม่ที่จะต้องผลิตออกไปสู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมเนี่ย น่าจะเป็น ตัวนวัตกรที่สำคัญมาก เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาตัวธุรกิจท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ และตอนนี้มีปัญหาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมมือกันตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่รวมทั้งมีบุคลากรในอุตสาหกรรมโรงแรมที่ออกไปแล้วสามารถทำนวัตกรรมได้ เพราะเมื่อก่อนเป็นสาขาที่ใช้นวัตกรรมเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้บ้างอะ
ก็แน่นอนนะครับก็คงเป็นเรื่องของการสนับสนุนตัวในเชิงการพัฒนา น้องๆนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันเนี่ยให้รู้จักเรื่องของนวัตกรรมมากขึ้น แล้วก็สามารถนำเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาเป็นโครงการที่พัฒนาต่อได้จริงนะครับ เพราะว่าสำนักงานเราเน้นเรื่องของการปฏิบัติ แน่นอนสถาบัน ส่วนในส่วนของโรงแรมเนี่ยก็แน่นอนเป็นเรื่องของการปฏิบัติอยู่แล้ว มันจะต่างจากหน่วยงานวิชาการอื่นที่เน้นเรื่องของการวิจัยการสอนอย่างเดียว สอนและปฏิบัติเนี่ยวิทยาลัยดุสิตเนี่ยผมว่าน่าจะชัดเจนมากเลยนะครับคิด